เราจะเล่นกันทำหน้าให้น่าเกลียดนะ ต้องรอหนึ่งสองสามแล้วค่อยทำนะ โอเคป่ะ
เดี๋ยวแม่เอาหยิบจาก
อ้าว
เอาหยิบเศษขยะจากถังหน้า
อ่าดูเฟซก่อน
มาฉีดหน้านะ
ดูเฟซก่อนป๊าป๊าจะนับก่อนนะหนึ่งสองเฟซอย่าเพิ่งเริ่มสิ อย่าเพิ่งเริ่มน่าเกลียดสิเลิฟเอาบ้าง
อย่าทำน่าเกลียด
หนึ่งสองเลิฟอย่าเพิ่งเริ่มสิป๊าป๊ายังนับไม่ถึงสามเลยอ่ะโฮปที่โฮปหนึ่งสองโฮปอย่าเพิ่งทำหน้าน่าเกลียดสิลูกป๊าป๊ายังนับไม่ถึงสามเลย
อะไร
ไม่ดุไม่เอาไม่ดุลูก
อ่ะ เลิฟ ไอ้เฟซดูหนึ่งสองเฟซอย่าเพิ่งทำสิเข้าใจมุกป่ะเข้าใจมุกมาเข้าใจไหมลูกหมายความว่าอะไรหมายความว่าป๊าป๊าแกล้งพ่อเจ้าไงว่าแบบจริงๆหน้าที่เจ้าทำอยู่ก็คือน่าเกลียดอยู่แล้วไงเข้าใจไหม
นี่เหรอ
น้องไม่ลูกไม่เข็ด
เอามาหนึ่งสองเนี่ยยังไม่บอกให้ทำหน้าน่าเกลียดเลยทำได้ไหม
เชิญให้ทอง
โอเคอ่าคราวนี้ทำจริงๆหนึ่งสองสามโอ้ยดูดิดูดิโอ้
นี่ไงน่าเกลียดแล้ว
โอ้โอ้แล้วลี่ทำไมทำหน้าสวยเนี่ยไอ้เฟซอีกคนนึงทำหน้าเหมือนดีใจตอนที่ได้โยนปิงปองใส่หมาม้าดิโอ้โหดูหน้ามันดิหน้าเหมือนเด็กดีใจโอ้โหดูแต่ละคนแสบมาก
ยิ่งดีค่ะ
เดี๋ยวโตขึ้นมาดูนะรู้ป่ะอีกสิบปีนะมาดูคลิปนี้ที่พวกเจ้านะเจ้าจะเริ่มโตแล้ว
ไม่น้องคุยไม่เอา
ป๊าป๊าก็จะแก่แล้ว
คุยอาหารในรถด้วย